ด่าป๋าเดี๋ยวกูเล่าความจริงที่กูรู้ไง
เออ
ที่กูรู้ว่าเขาเล่นกันแล้วมึงไปยุ่งกับเขาเยเที่ยงเขาไปชุดนอนวิ่งเล่นไล่จับกันนะใช่ไหมแล้วมวยเขาไม่ยอมกันไม่ยอมนะมาทำอย่างนี้เนี่ยยังไงเจ๊กลิ้นจะโดนยิงกระบาลเลย
เออ
คือไปด่าเขาเรื่องเขาเยเที่ยงใช่ไหมโดนการสีแยกบางขุนพรหมยังไม่เข็ดใช่ไหม
เออ ครับ
แล้วนี่กองทัพแดงมาถือไปตีเขาเยเที่ยงอ่ะ เราก็พอดีพี่ทักษิณก็โทรมาจะมาโทรหาคุณกนกพรครับผมก็บอกว่าเดี๋ยวป๋าจะแถลงข่าวบ่ายสองง่ายสุดผบใช่ไหม
ครับ
บอกไม่มีทางหรอกครับพี่ครับเพราะว่า คือพวกนี้เขาจะจิตใจเขาจะไม่เหมือนคนปกติเขาจะคิดไม่เหมือนเรา
ครับ
เหมือนเราไปรบกับพวกกระเทยหรือพวกกระตุ๊ดอะ มันด่า3 วัน 3 คืนหมอไม่รับเย็บอะใช่ไหมก็คนที่สุดพอบ่ายสองก็จริงๆปรากฏว่า กด ตบมือที่ตบมือว่าจะกดเร็วขึ้น คือตอนนี้แค่เงินเดือนไม่มีนะแต่พรุ่งนี้ปลดเลยถอดยศแล้วถอดยศตามใช่ไหมมันเนี่ยมัน แต่ในหลวงเนี่ยไม่มีทางที่จะปลดถอดยศเสแดงเพราะว่าในหลวงไปเยี่ยมเสแดงที่ดอยแม่จริม
อืม
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าปกติเราต้องเข้าเป้าในหลวงใช่ไหมแต่ในหลวงไปเยี่ยมขัตติยะใช่ไหมคือถ้าเกิดมันไม่ปลอมลายเซ็นนะ
ครับ เออ ครับ
ถ้าไม่ปลอมลายเซ็นไม่มีทางที่ในหลวงจะปลดถอดยศจะต้องจำได้เพราะในหลวงยังรับสั่งเลยระหว่างที่เวลาขึ้นไปเยี่ยมบนดอยตอนนี้ผมตาย22ศพแล้วก็พบร้อยตายเนี่ยท่านเดินมาถึงอ่ะ ท่านไม่สนใจมันจะมีพวก เดินตามในหลวงแล้วเสนอหน้าในคูเลตอ่ะในคูเลตเดินตามเสนอหน้าปั๊บในหลวงไม่สนอ่ะ พอประธานอยู่ไหน
อืม
ทีนี้มันเด็กแค่พอประธานแค่ร้อยตัว
ครับ
ตัวลูกหมาเนี่ย เท่านั้นละเสียงลั่นเนี่ยตั้งแต่พลเอกพลโทพอประธานพอประธานนู่นอยู่ปลายแถวนู่น
ครับ
เราก็ต้องวิ่งแซงคูเลตเพราะคูเลตมันเล็กไง
ค่ะ
วิ่งแซงคูเลตคูเลตมาทุบๆๆมาถึงบอก ทำไมตายเยอะโอ้สู้ไม่ได้ แล้วคนที่ซุ่มเราก็คือพ่อพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
อืม
อืม
สหายคำตันเขาเข้าตีที่121ก่อนที่ห้วยโขนก่อน
ครับ
ตาย18เจ็บ34แล้วมาเข้าตีผมเนี่ยตาย22เจ็บ ตาย22เจ็บ4แล้วผมเจ็บเหตุที่เจ็บ4เพราะหมดแค่นั้น
อืม
หมดทาง
เพิ่งหมดฐานแล้ว
แล้วจะไปรบกับพ่อพลเอก
ถ้ามีอีกก็จะเจ็บมากกว่า
เพิ่งหมดแล้ว
สุรยุทธ์ก็จบเรียนในร้อยจบรอสหายคำตันพันโทประโยมจุลานนท์
ค่ะ
จบรรบจบร
ก็เข้าป่า ก็สู้ไม่ได้ก็จบรอรุ่นปู่อะผมจะไปรบกับพ่อพลเอกสุรยุทธ์ยังไงก็แพ้แต่โลก็คงมีรับสั่งว่าทำไมตายเยอะ
ครับ
ตายเยอะก็ตอบไม่ได้เราจะไปตอบได้ไงว่าตายเยอะก็โง่ก็ออกไปให้เขายิงใช่ไหมฮะ ทีนี้ท่านเนี่ยท่านก็ถามว่าทำไมตรงเนี้ยเรียบๆที่ท่านเรียกออกมาเพราะท่านดูเป็นเราก็บอกตรงนี้เป็นสนามทุ่นระเบิดพระพุทธเจ้าพอบอกสนามทุ่นระเบิดแล้วท่านก็ถามว่ามีกบกระโดดหรือเปล่า
อืม
บอกมีพระพุทธเจ้าพอบอกกบกระโดดในหลวงท่านทรงเสด็จไปคนแรกเลย
อืม
จะพูดจะบอกว่าจะไปคนแรกนะท่านไปคนแรกเพราะว่าไอ้กบกระโดดนี่ถ้ากระต่ายมันเตะนิดเดียวอะ
ครับ
หรือมันมีกิ่งไม้ตกว่ามันก็ตึ้งเนี่ยโดนในหลวงเลย
อืม
เพราะไอ้คนที่เดินตามในหลวงมาเนี่ยจะไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นทางชันไงตรงไหนที่มันเป็นทางลาดเราต้องวางสนามทุ่นระเบิด
ครับ
ค่ะ
เป็นกบกระโดดเป็นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะกบกระโดดหมายว่ามันเราระเบิดเนี่ยพอแตะปั๊บเนี่ยมันกระโดดขึ้นมา4 ฟุตแล้วแตกมันก็ถึงในหลวงเนี่ยพอเห็นปั๊บก็มีประสบการณ์เพราะท่านไปเยี่ยมหลายทาง ไอ้เรื่องที่ผมเล่าเนี่ยคือจะเล่าให้ว่าถ้าจะมาปลดถอดยศเราเนี่ย ไม่มีทางเพราะในหลวงนะเพราะว่ามันไม่ได้มีความผิดทุจริตต่อหน้าที่ หรือคดีโกงไอ้คดีฆ่าคนตายอะไรเงี้ยไอ้นี่ความผิดร้ายแรงเพราะว่าหนึ่ง ไว้ว่านายหน่อมแนมในการรับลวงพรางของเยพัฒนานานุ่มที่ทำผบ.สุรยุทธ์โมโหมา2
ครับ
วันเนี่ยไปทำวงแตกมาทีแล้ว
ฮะ
สอง เอาทหารพรานออกมาซึ่งพลเอกพัลลภเนี่ยเขาบอกว่าไอ้แดงไปดูให้ดีนะระหว่างทหารพรานเนี่ยยันมันยิงทหารหลักแต่ทาง ASTV ผู้จัดการเนี่ยเขาจะเป็นผู้สื่อข่าวคือสื่อสายอธรรม
ครับ
ตอนนี้มันแบ่งเป็นสองซีกระหว่างสายอธรรมกับธรรมะสายอธรรมก็เนชั่นคมชัดลึกไทยโพสใช่ไหมพวกที่ทะเลาะที่เขาตรงข้ามกับกองทัพแดงแล้วก็
ค่ะ
ASTV แล้วก็ แนวหน้าใช่ไหมแต่ถ้าฝ่ายธรรมะไทยรัฐเดลินิวส์มติชนข่าวสดบ้านเมืองในฝั่งนี้ฝั่งกองทัพแดงเขาสู้กันอยู่แต่ทีนี้พวกเราทหารเนี่ยมันก็ไม่เก่งหรอกผบ.ปลัดกระทรวงผบ.ทบ.อะไรพวกเราเนี่ยจะไม่ค่อยรู้เรื่องโลกภายนอกออกมาสี่ออกมารอบกำแพงสี่เหลี่ยมอะแค่ถูกล็อกล้อก็ร้องจอกงแงแล้วใช่ไหมเพราะว่าเราไม่มีทางคาบปรับใช่ไหมมันออกมาล็อกล็อกล้อก็ร้องจอกงแงแล้วมันจะเก่งในกองพันเนี่ยมันก็จะไม่ทันเรื่องสื่อเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วนะพี่อภิชาติปกติซึ่งพี่ทักษิณเป็นคนเอามาด้วยนะเพราะว่าอาจารย์พิมพ์ปากาเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยเป็นคนฝาก
ครับ
ปลัดกระทรวงปัจจุบันเนี่ยที่ด่าพี่ทักษิณเช้าเย็นด่าทุกวันเนี่ย
ฮะ
แต่เขาต้องการอยู่ในระบบอำมาตย์ก็ลืมนะ
ครับ
ค่ะ
ลืมคนมีพระคุณอย่างผบ.ทบ.คนนี้พี่ป๊อกเนี่ยก็เป็นเด็กเรียบร้อยเป็นนักดนตรีวันๆไม่เคยฝึกดนตรีกลองของมันใช่ไหมพี่ทักษิณก็เห็นว่าเรียบร้อยก็รักคนเรียบร้อยก็เอาออกมาเป็นคนปั้นมาให้มาเป็นผบ.พลเป็นแม่ทัพภาคหนึ่ง
จนกระทั่งมาอยู่5เสือทบฮะ
ก็เลยปฏิวัติตัว มาเป็นวัติตัวทีนี้เราสู้ระบบอำมาตย์ไม่ได้แล้วพี่ทักษิณก็สบายใจไอ้นี่ก็เป็นแม่ทัพหนึ่งนะแล้วคนเพื่อนของตัวเองก็เป็นขอสามของพลนะ พลตรีพื้นสุวรรณพัฒน์คุมทหารราบ
ครับ
พลตรีเรืองศักดิ์ทองดีคุมทหารปตอปืนใหญ่ต่อสู้กับยานโอ้พี่ทักษิณก็ภูมิใจมาก พลตรีสานิตพรหมาสคุมทหารม้าของพลรถ ของพลรถเกาะเหมือนกองเมลเลย
ครับ
เวลาไปส่งพี่ทักษิณขึ้นเครื่องบินน่ะไม่ต้องห่วงท่านปลอดภัย100%โอ้สิดังดังน่ากลัวมากแต่ตอนนั้นไม่รู้ โอ้ปรากฏว่าพอพี่ทักษิณ ไปนิวยอร์กอยู่นิวยอร์กไปตลอดชีวิตเลยปรากฏได้สามกองพลที่ถูกป๋าขโมยกำลังไปเรียบเลย
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมไอ้กองพลยานเกราะนั่งตัวสั่นแงกแงกแงกอยู่ถูกรถ EMC ของทหารราบปิดไปสองคันตรงเกียร์กายกับตรงสนามเป้าเสียงดังกว่าเพื่อนนะ
ที่รายงานเสียงดังเนี่ยนะ
ส่วนไอ้ปตอเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเด็กดีต้องลงไปเจอเสแดงเป็นผบพลของพลยานเกราะยิงกระเด็น
ฮะ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็มีฮอยสองลำรับคอปั๊บรับไอ้ ชิดชัยปั๊บปั๊บเรื่องโลดว่าไปที่กรม4กรม5ตั้งบก.ปฏิวัติทำแบบผาเป็นที่ตั้งบก.ปฏิวัติที่ค่าย ลุ่มเรืองชัยอย่างเงี้ยสู้ไปยังเติร์กเนี่ยไอ้นี่บอกพี่ทักษิณก็เป็นอย่างเงี้ยก็คือสามองค์กรเพราะว่าพี่ทักษิณเนี่ยเขามองเรื่องเศรษฐกิจไง
ครับ แต่วันนั้นเสธแดงมีโอกาสคิดว่าสู้ได้วันนั้น
แต่เขาก็ไม่ครบเพราะว่าพอลักษณะเสแดงโอ๊ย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 พี่ทักษิณบอกมันไปไกลไปแถวเพราะว่าม้าดีมีมายศมากไล่รถคนไม่ขี่แต่ม้าที่มันเกเรเตะข้อกัดคนเลี้ยงเวลายามวิ่งมันวิ่งชนะ
นี่ เออ
ใช่ไหมแต่เขาไม่ดูหรอกมาม้าเรียบร้อยหรือเปล่า เราถึงเสียดินแดนเขาวิหาร 2,900 ไร่เพราะไอ้ทหารตุ๊ดพวกนี้เป็นแม่ทัพในกอง
ครับเพราะว่ามาเรียบร้อยเนี่ย
เราถึงเสียดินแดน แล้วก็ไอ้ฮุนเซนเนี่ยท้าเท่าไหร่ก็ไม่สู้มันก็หมดตัวเพราะมันนอนกินไปเลี้ยงมันเลยยกทัพกลับไปที่ เมืองเสียมราชเมืองเสียมราชก็สวนสนามชัยชนะทหารไทยที่ไม่ยอมสู้ส่วนของเราฝั่งเรานี่ก็
ครับ
ตีกันอยู่ที่ฝั่งวิสลอนด้วยธงชาติล้มลุกคลุกคลานระหว่างบ้านวิสลอนกับนักรบพันธมิตรตีกันแต่ระหว่างที่เขานี่ฉลองชัยชนะด้วยประชาชนเสียมราชนี่คือการที่ประเทศไทยเมื่ออยุธยาแตกตอนที่พระเจ้าตากหนีมาวันที่4
ครับ
มกราคมเป็นวันทหารม้าเนี่ยแล้วก็แตกวันที่ขึ้น 9 ค่ำเดือน 5วันเสาร์วันสงกรานต์ที่อาบน้ำกันเนี่ยทำไมถึงแตกอยุธยาก็เพราะว่า มันเป็นทหารตุ๊ดที่มันไม่สามารถจะรบอยู่ในระบบอำมาตย์ยังถูกฆ่าตายหมด
ครับ
แล้วก็ปล่อยกษัตริย์ที่ว่าโอ้ยรักกษัตริย์เนี่ยพระเจ้ากษัตริย์นี่ตายอยู่ในพุ่มไม้ที่ประตูทางทิศตะวันตกมา10 วันอดข้าวถึงจะไปเจอศพแล้วก็เอาจะไปทำพิธี นี่ก็คือทหารอำมาตย์ปัจจุบันเนี่ยฉะนั้นกองทัพแดงเนี่ยจะต้องล้มทหารอำมาตย์ให้ได้ใช่ไหมฉะนั้นเป้าข้าศึกเราเนี่ยผมไม่เคยด่าอภิสิทธิ์ใช่ว่าผมไม่เคยด่าพรรคประชาธิปัตย์คนสงสัยบอกคนเก่งคือนายกชวน เพราะว่าเขาเอาอภิสิทธิ์มาเพราะเป็นคนที่รูปหล่อหน้าตาดี เวลาป๋าเห็นมองแล้วมีอารมณ์เข้าใจไหม
อืม
คือผมนี่ไม่ต้องแปล คือเสแดงพูดยังไม่ต้องแปลมันเรื่องจริงเป็นอย่างนั้นมองปั๊บเนี่ยก็มองตาหวานตาเยิ้ม ปั๊บผมอยู่ในสเอลฉะนั้นก็มีความสุขฉะนั้นเขามี
อยู่ในอิสราเอลเนี่ยหมายถึงด้วยความรักฮะ
เพราะฉะนั้นพวกเข้าแถวเนี่ยแล้วป๋าเนี่ยเป็นคนจีเนียส
อืม
เป็นคนที่จำแม่นนี่ผมกำลังประเมินกำลังข้าศึกนะ
ฮะ
โจโฉนายกตลอดกาลคึกฤทธิ์เนี่ยนี่ตกลงไม่มีเบรกเลยใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ถึงเบรกครับเดี๋ยว
ยังไม่ถึงเบรกใช่ไหม
ครับ
คึกฤทธิ์เนี่ยก็เขียนว่าโจโฉคือนายกตลอดกาลโจโฉเนี่ยจะเอาพระเจ้าเฮียนเต้เนี่ยไปดีไว้
ครับ
แล้วสร้างความชอบธรรมให้กูรักกษัตริย์ อย่างเหมือนแจ็คลิมอะเริ่มเปิดฉากก็ในหลวงคือที่เราคือที่พึ่งสุดท้ายในหลวงเลยถึงถูกยิงกระบาลไงก็มีแต่มันเนี่ยในหลวงคือที่พึ่งสุดท้ายของมันคือมันพูดไปเรื่อยเปื่อยอะเข้าใจไหมฮะ
อืม
เขาพระเจ้าเฮียนเต้เนี่ยไปดีไว้แล้วสร้างความยุติธรรมรบกับแคว้นกี่คนแคว้นเล่าปี คึกฤทธิ์จึงเขียนล้อนายกทักษิณว่าไอ้นายกไม่นายก ป๋าเนี่ยว่าโจโฉนายกตลอดกาล
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ย สร้างความชอบธรรมฉะนั้นเราต้องรบกับสตรองพอยต์ผมไม่เคยด่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยยุ่งเลยเพราะว่า คือป๋าทิ้งปุ๊บเนี่ยมันก็จบแล้วประชาธิปัตย์จะมีกี่เสียงปากใต้50กรุงเทพกับภาคกลางได้สัก100แล้วเที่ยวนี้เนี่ยเผลอๆต่ำ100อีกของเราเนี่ย480ของเราตั้งรัฐบาลพรรคเดียวอยู่แล้วเที่ยวหน้าแต่ใครก็จะมาร่วมพรรคด้วยขนาดไป3พรรคแล้วจะมาตอนจับขั้วใหม่
ครับ
ค่ะ
หลังจากนักรบศรีวิชัยถูกกองกำลังไม่ทราบฝ่ายยิงจนตพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคมีทหาร 400,000 คน3กองทัพมีตำรวจ 230,000 คนไล่โจรพันธมิตรผู้ก่อการร้ายออกจาก ทำเนียบรัฐบาลสนามบิน2แห่งเครื่องบินขึ้นลง700ที่ได้เกาะแก่งล้างหมดแต่นักรบ
ครับนี่ ครับ
กองกำลังไม่ทราบฝ่ายยังไม่รู้จะขอบคุณใครเลยไม่รู้ใครมาจากไหน ตาสีตาสาอย่างรู้ยิงจนกระทั่งไอ้นี่น่วมเลยตาย12 783ต้องเก็บของออกจากทำเนียบรัฐบาลพี่รองบอกทิ้งเลยใครอยู่ถือเป็นพวกจรจัดแล้วก็หนีไป แล้วก็หนีจากไปอยู่ดอนเมืองถูกดอนเมืองถูกยิงอีก
ครับ
หนีไปอยู่สุวรรณภูมิแล้วก็เปิดกลวย พี่รองก็เปิดกลวยคืนวันที่1 ธันวาคมว่าคืนสุวรรณภูมิผมบอกพี่จะมาคืนทำไมอยู่ต่อที่พี่จะตายต่อ มาคืนทำไมพอเปิดกลวยคืนปั๊บเขาก็ใช้ระบบอำมาตย์คือระบบศาลตายทั้งข้อคือกฎหมายที่ในหลวงรัชกาลที่7ได้มอบให้ไว้ว่า
ครับ
ประชาธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยไม่ได้มอบให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่ปรากฏว่าคน99คนเป็นคนร่างกฎหมายมันมีคน480คนในสภาร่าง
ค่ะ